มีหางยาวสวยเลย สวนหน้าบ้าน แม่ค้าน่ารัก มีด้านในนะเนี่ย เป็นสวนลำไยเป็นมุมนั่งอีกมุมหนึ่ง ร่มรื่น มีที่นั่งมุมสวน นี่อีกมุมหนึ่ง เหมาะสำหรับมาเป็นหมู่คณะนะ ห้องพักก็มีนะครับ อยู่ด้านใน ผมเคยมารีวิวทีนึงละ ก่อนหน้านี้ตั้งนานเลย สมัยมาอยู่เชียงรายใหม่ๆ วันนี้โอกาสดี ไหนๆก็ช่วยกันทำมาหากินหน่อย นี่ห้องพัก ราคาไม่แพง ร่มรื่นไหม ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยว น้ำเงี้ยว สวนหน้าบ้าน ถนนเส้นเทิงเชียงของมุ่งหน้าไปแยกใต้